รักที่เรามีให้กันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่เราจะต้องคอยช่วยเหลือกันไม่ว่าทีมไหนหรือว่าอยู่ภาคไหนเราจะมีรายกลุ่มกันแล้วใช่ไหมคะอย่างสีชมพูของเรานะคะเราก็มีรายกลุ่มเพราะว่าเราจะต้องเชื่อมสัมพันธ์กันต่อไม่ใช่จบแค่นี้นะคะแล้วเราสัญญากันว่า เราจะต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะครั้งนี้ต้องขอขอบคุณ โค้ชเปิ้ลนะคะ แล้วก็โค้ชพี่ขมนะคะ แล้วก็ น้องปลานะคะทุกคนโดยเฉพาะโค้ชเปิ้ลนะคะเขาเป็นผู้ให้ ให้ โดยไม่มีข้อแม้
เป้าหมายครับเป้าหมาย
แล้วก็เป้าหมายนะคะ สิ้นปีนี้ตุ้มขอตลอดสิบเอ็ดค่ะ
สล็อตที่สิบเอ็ดครับ
แล้วก็สัญญาว่าจะสัญญาตรงนี้นะคะตุ้มจะทำตามน้องเปิ้ลค่ะจะให้จะเป็นผู้ให้โดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ
เชิญครับ เชิญครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมสมเกียรติเที่ยงไทยสงฆ์นะครับ เอ นะครับ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณ ท่านเอ็ดวี่นะครับ เอ็ดวี่นะครับที่ สร้างแพลตฟอร์ม มหัศจรรย์ ให้เราทุกคนได้มายืนณจุดจุดนี้นะครับ แล้ว ถ้าผมไม่มีท่านในวันนี้ ที่เป็นผู้แนะนำผม ผมก็คงไม่ได้มายืนพบกับมายืนพูดอยู่ตรงนี้ครับ ขอปรบมือให้กับโค้ชกัญญารัตน์ด้วยครับ ความประทับใจตลอดสามวันที่ผ่านมานะครับ ผม เชื่อว่าทุกคนนะครับ มีเหมือนกันหมดก็คือว่า มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้น แล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทายที่เราจะออกไป แต่ ห้องห้องนี้ครับ เหมือนกับเป็นที่รับ รับสมองรับ เรามีความมุ่งมั่นเรามีความสามารถกันทุกคน ยืนยันว่าทุกคนเก่งหมดเลยนะครับ ถึงได้พาตัวเองมาณวันนี้แล้วก็มารับสมองมารับคมเพื่อที่จะออกไป ผมขอให้ทุกคนจำภาพวันนี้สามวันที่ผ่านมาครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์แล้วครั้งต่อไปผมหวังว่าทุกคนรวมถึง ทีมงานเราที่อยู่ข้างนอกจะได้ขึ้นไปยืนอยู่บนเวที แล้วก็จะได้ มีความสำเร็จเหมือนเหมือนกันครับ ก็ขอขอบคุณโค้ชแล้วก็วิทยากรแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องในงานนี้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็
ครับเป้าหมายครับ
ขอขอบคุณขอขอบคุณพี่อินทิราแล้วก็ พี่ธัญญาด้วยนะครับ ที่คอยให้การสนับสนุนก็เป้าหมายนะครับ ก็คือเหมือนกันทุกคนเลยครับสิบห้าสล็อตเหมือนกันครับ แต่ผมจะไปให้เร็วที่สุดครับ ขอบคุณมากนะครับ
สิบห้าสล็อตนะครับ commitment เชิญครับ คนละสามนาทีครับด่วนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอนพิมฤทัยนะคะ จากจังหวัดสงขลานะคะ เอ่อ แอนก็มีความประทับใจกับแคมป์ OX CASH ในครั้งนี้เป็นที่สุดนะคะ แอนไม่เคยเข้าแคมป์แบบนี้ หรือว่าทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ ที่ขอบคุณมากที่สุดก็เป็นคุณแม่ ที่ให้โอกาสและชักชวนเข้ามาการทำการทำงานแบบนี้ และขอขอบคุณ คุณผอชนะการนะคะ แล้วก็พี่นัทนะคะ ที่ได้นำที่ได้พาแอนเข้ามาจุดนี้ค่ะ เออมันก็เป็นความซาบซึ้งนะคะ เออแล้วก็ในกิจกรรมที่ได้ในในครั้งนี้นะคะ ได้เพื่อนไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ แอนอาจจะแบบเด็กกว่าใครๆในในที่นี้นะคะ แต่แอนได้เพื่อน แล้วก็ได้มิตรภาพที่ดี ได้แนวคิดในการทำงานในการใช้ชีวิตนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ที่เข้ามาแล้วก็ที่พาตัวเองเข้ามาสู่ธุรกิจแบบนี้นะคะ มันเป็นความมหัศจรรย์และทำและทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป้าหมายในครั้งนี้นะคะ ทุกคนก็มีเป้าหมายที่สล็อตที่สิบห้าแต่ว่าจะก้าวเดินไปให้เร็วที่สุดได้อย่างไรแค่นั้นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสล็อตที่สิบห้าเช่นเดียวกันเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุรพรเพชรรัตน์ค่ะ น้องต่อยค่ะ ก่อนอื่นน้องต่อยต้องขอขอบคุณโค้ชทุกท่านนะคะ ที่ให้ความรู้ และที่สำคัญขอขอบคุณโค้ชคมมี่นะคะ ขอบคุณน้องเปิ้ลค่ะ ที่ให้โอกาส และที่สำคัญไปกว่านั้น ขอบคุณสามีค่ะ เอกชัยเพชรรัตน์ค่ะ ที่เขาเปิดโอกาสค่ะ เพราะว่าจากที่ว่าต่อยทำธุรกิจเขาปิดกั้นมาตลอด เขาคิดว่ามันไม่จริง แต่วันนี้ OX CASH ทำให้เขามั่นใจ และทำให้ครอบครัวต่อยรอดค่ะ และที่สำคัญสิ้นปีนี้ต่อยขอแค่สิบล้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะมายุรีเพชรสุวรรณค่ะ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แต่ขอขอบคุณโค้ชทุกๆท่านและทีมงานที่ได้ก้าวย่างจากบันไดแล้วมาสู่ที่โรเบนซ่าที่นี่นะคะของใหญ่ ทุกคนเลยที่เราได้เป็น หนึ่งใจเดียวกันนะ และเป้าหมายปีนี้ขอเป็นสล็อตที่สิบห้าค่ะ ตอนนี้สล็อตที่สิบห้า
ตบมือเลยครับสล็อตที่สิบห้าครับท่านสุดท้ายเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตัวนะคะยุพาสุรสลามค่ะ จากจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้ก็ยินดีที่พาตัวเองมา ปกติก็หอมหวานในเครือข่ายนะคะ แต่ไม่เคยสำเร็จ บัดนี้อายุ หกสิบเจ็ด ปี เคยวาดหวังว่าจะทำมรดกให้กับลูกคนเดียวของตัวเองนะคะ เพื่อให้ได้มรดก ทำเท่าไหร่ไม่เคยสำเร็จ บัดนี้ได้มาเจอใน OPCAT ก็คิดว่าจะเป็นที่แหล่งสุดท้ายที่เป็นเครือข่าย ขอให้ท่านทุกท่านเข้าใจว่าเครือข่ายเป็นธุรกิจที่หอมหวานนะคะ ขอให้ตรงนี้เป็นที่ยึดมั่นได้เลยว่าทุกคนจะสำเร็จแล้วสามารถที่จะส่งต่อโอกาสดีๆ เพื่อแบ่งปันให้กับคนทั้งโลก โดยเฉพาะคนไทย เราจะต้องช่วยเหลือญาติพี่น้องของเราที่เป็นคนไทยอันดับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนรับพลังอันนี้เพื่อไปถ่ายทอดให้กับทุกคนในประเทศไทยของเราให้อยู่รอดไปให้ได้นะคะ ฉันเองก็ขอจะฝ่าฟันไปให้ถึง ผังที่ สิบเอ็ด สล็อตที่ สิบเอ็ด ให้ได้ค่ะ ตัวเลขหนึ่งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้วาดหวังไปตรงนี้ให้สำเร็จให้ได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ตัวเองและทุกท่านค่ะ ให้สำเร็จในธุรกิจเครือข่ายอันนี้สุดท้ายจริงๆนะคะ ที่จะมาทำให้ท่านสำเร็จแล้วพาคนอื่นสำเร็จไปด้วยนะคะ OPCASH Thailand and Abby and Abby is number one on the earth and in my heart. ฉันยุพาสุรสลามยินดีมากค่ะ ที่ได้มาตรงนี้นะคะ ขอขอบคุณแพลตฟอร์มดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับขอเสียงตบมือดังๆให้สิบผู้นำตัวแทนของท่านด้วยครับเชิญครับเชิญครับ
OPCASH Thailand
โอเคนะครับโอเคนะครับโอเคเชิญครับ
yes yes yes.
และให้ทุกท่านเอามือประสาน